แต่ตอนเนี้ยค่ะของเดียก็คือตั้งแต่ดีแลนเกิดมาเนี่ยคุณยายเขาก็จะแบบ อันนี้นะผ้าเน่าอันเดมี่อันนี้ตุ๊กตากระต่ายดีออนนี้ก็ตุ๊กตากระต่ายอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ก่อนนอนเขาก็จะมีอุปกรณ์เหล่านี้
ค่ะ
ที่จะเข้าไปนอนแค่นั้นพอไหมคือเราจำเป็นจะต้องอยู่ไหมหรือของเหล่านั้นจำเป็นต้องให้เขาไหมเขาต้องมีอุปกรณ์การนอนของเขาไหมแบบผ้าเน่าที่ติดตัวก่อนเข้านอนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่เด็กให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้เด็กบางคนให้เขาก็ไม่ได้อินแต่เด็กบางคนคือเขาจะรู้สึกปลอดภัยที่มันมีสิ่งนั้นนอนกับเขา
แต่กลายเป็นว่าเขาจะติดผ้านะเพราะทุกวันนี้ดีแลนผ้ามันเน่าขาดจะเหี่ยวซักไม่รู้กี่
มีทุกบ้านผ้าเน่าเนาะ
ทุกบ้านใช่
แต่ว่ามีเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีไหมคะหรือว่าก็ไม่เป็นไรไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไรเพราะว่าเด็กคือถ้าอะไรที่มันยึดเหนี่ยวจิตใจให้เขารู้สึกปลอดภัยได้เราก็สามารถให้เขาได้เดี๋ยวพอเขาโตไปเดี๋ยวเขาก็เลิกเองค่ะยังมีไหมคะผู้ใหญ่คนไหนที่แบบยังนอนกอดกับผ้าเน่า
เอิ่ม
มีไหมคะ มีไหมคะ
เอิ่ม ก็รู้จักบางคนอยู่ไม่ใช่ฉันจ้าแหมเออค่ะค่ะ
ก็คือเดี๋ยวโตไปเดี๋ยวเขาก็เลิกของเขาเองค่ะเดี๋ยววันนึงเขามีแฟนเขาก็คงจะอายแฟนเขาก็คงไม่เลิกเขาก็คง่จะไม่เอามานอนกอดแล้วแต่ว่าคือไอ้ตัวผ้าเน่าหรืออะไรเน่าเนี่ยคืออย่างน้อยเวลาไปโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถให้ลูกรู้สึกอุ่นใจในวันที่ไปโรงเรียนวันแรกหรืออะไรเงี้ยเราสามารถให้ได้ไม่ใช่เฉพาะการนอนอย่างเดียว
ใช